ธิการ
กาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพ
ผู้มีพลังงานสูงสุดพร้อมทั้งเทวดาน้อยใหญ่ เทวดาเจ้าหน้าที่บริวาร
อิติปิโสภควา
เทวดา
ท้าวเวสสุวรรณโน
ที่ช่วยเหลือมนุษย์สัตว์ดวงวิญญาณเสด็จมาด้วยเถิด เทวดามาแล้ว เทวดา เมตตาแล้วทั้งทีมงาน เทวดาน้อยใหญ่ ช่วยเหลือมนุษย์สัตว์โลกดวงวิญญาณแล้ว ท่านเทวดามาแล้ว สาธุบัดนี้ มนุษย์ทั้งหลาย ขอความช่วยเหลือแล้ว ท่านเทวดามาแล้ว เสด็จมาแล้ว เทวดาจงเจริญ เทวดาน้อยใหญ่ เทวดาผู้ ทำหน้าที่ทุกพระองค์ เมตตาลูกหลานแล้ว เอาเข้าไป
เข้ามาใกล้ๆดู
เข้าไปใกล้ๆเลยลูกเอ้ย
ชื่อสาลิสาสมบัติสิริค่ะ
มีปัญหา เรื่องสุขภาพปวดเมื่อยตามตัว
ค่ะ
แค่นั้นเองเหรอ
เอ่อ แท้งหนึ่งค่ะ
การงานการเงินติดขัด
ติดขัดค่ะ
อ่า มีทำแท้งหนึ่งคน แนะนำเข้าไปอีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กสองคน ยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยแหละ
ทำให้เกิดความเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่าหวังเลยนั่นแหละนะหากมีเด็กนั่นแหละครับความสุขหนาคงไม่มาเยือน
ยากจนด้วยติดขัดด้วยงานไม่ราบเรียบด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเอ๋ย
อ้าว ต้องการอะไรจ้าเธอให้เด็กไปอยู่หรือให้เด็กไปเกิด
ให้เด็กไปเกิดค่ะ
อยากจะให้เด็กไปเกิดเลยจะทำอย่างไรบ้าง
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วหนึ่งคน
สามสิบวันนั่นแหละ
สามสิบวันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเดือนหน้าค่ะ
พร้อมเดือนหน้าค่ะ
เดือนหน้ามิถุนายนวันที่เท่าไหร่
เอ่อประมาณกลางเดือนค่ะ
ประมาณกลางเดือนค่ะหลวงพ่อ
สิบห้ามิถุนา จะเริ่มมาทำให้เด็กเลย ท่านเทวดาเด็กชื่ออะไรกินอะไรเอาของอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ไม่รู้
ใช่ค่ะ
รู้ค่ะว่าเป็นผู้ชายค่ะ
รู้ด้วยว่าเป็นผู้ชาย
ครับหลวงตา
เธอ
ครับผม
และอีกคนหนึ่งอ่ะ
เป็นผู้หญิง
หนึ่งชายหนึ่งหญิง
ครับ
อ่าโอเค เกี่ยวข้องโดยตรง
ลงครับ
ส่งผลโดยตรง
ลงครับ
อ่าดีมาก ชื่ออะไร
ชื่อกำปั้นกับข้าวปั้นครับ
กำปั้นกับข้าวปั้น
ครับ
ครับ
อ้าวกินอะไรบ้างจ๊ะกำปั้นกับข้าวปั้น
กินข้าวปั้นข้าวซูชิอะข้าวปั้นอะ
ข้าวปั้นชูซูชิอะครับ
ซูชิเหรอ
ในเซเว่น มันจะมีพวกในเซเว่น
คนละคำใช่ไหม
เปล่าหลายๆคำ
คนละกี่คำ
คนละห้าคำครับ
อ่าห้าหน้าป่ะห้าคำเนี่ย
ครับ
มีป่ะรู้จักป่ะ
เอาเลยค่ะ
ซูชิ อ่าเอามาสอง สองที่ที่ละห้าคำตามนี้
หลวงพี่ที่ละห้าคำ ที่
หรือจะเอาที่เดียวห้าคำ
เปล่าหลวงตา ลองพิจารณาว่ามันน้อยอ่ะ
อ่าก็คนละที่ไงห้าคำแล้วอย่างอื่นหน่อยละกันแถม
เอาข้าวมันไก่ก็ได้ครับ
ข้าวมันไก่อีกคนละที่
เอาข้าวขาหมูครับ
เอาข้าวมันไก่ที่หนึ่งขาหมูอีกที่หนึ่ง
ครับแล้วก็ข้าว
เอาอะไรอีก เอาน้ำแกงหน่อยไหมเดี๋ยวติดคอ
เอาครับ
เอาน้ำแกงอีกคนละ ถุงหนึ่ง ตามนี้
แล้วข้าวผัดได้ไหมครับ
เอาอะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดอีกหนึ่งที่ตามนี้
ที่ต้องแบ่งกันเหรอ
อ้าว แบ่งกันไงกินไม่หมดแล้วเดี๋ยวอิ่มไปอีกนั่นนี่พี่
เก็บไว้ไงหลวงตา
เออไหนๆก็มาด้วยกันก็แบ่งกันกินแล้วกันตามนี้
ครับ
อ่ะน้ำหนมเซเว่น
เซเว่น
เออ
ไปบ่อยบ่อย
เพิ่มอะไรเปล่าไอไอติมมาเต็มมาเปล่า
เอาครับ
อ่าอ่าตามนี้ เสื้อผ้าเอาอะไร
เอาครับหลวงตา
เหมือนกันเลยเปล่า
ซูเปอร์แมนจู เราจะปราบศัตรูด้วยกันเราจะไปด้วยกันดาบเลเซอร์ซูเปอร์แมนก็ต้องใช้ดาบหรือเปล่าหลวงตา
ซูเปอร์แมนมีสอง
นี่แต่กำปั้นเนาะ
ไม่ซูเปอร์แมนมีสองตัวเลยเหรอ
ซูเปอร์แมนมีสองตัว
ใส่สองชุดเลยเหมือนกันเหรอ
ครับ
อ่าเอาไปซื้อชุดเด็กห้าเจ็ดห้าขวบเจ็ดขวบมาซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนนะหลวงตาตัวเล็กตัวใหญ่ๆแดงๆอ่ะ
ตัว S อ่ะตัว S อ่ะตัวหน้าอกใช่ไหม
ครับ
อ่าใช้ได้ ซูเปอร์แมนแล้วเรียบร้อย ปล่อยสัตว์เลย
ไปครับหลวงตา
เอาอะไร
ไปกบสามตัวกับหอยขมสามโลพอแล้ว
ก็ขอสามสามตามนี้ สังฆทาน
สองชุดก็ได้หลวงตา
ได้ป่ะสองชุด ได้ได้ได้ อ่าเรียบร้อยถอนกำลังออกอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ยากจนตอนนี้ต้องการใช้เงิน
ซูเปอร์แมนต้องไปปราบศัตรูคนที่ไม่ดีต่อโลกไงหลวงตา
เข้าใจแล้วตอนนี้
นี่เป็นคนไม่ดีซูเปอร์แมนเลยต้องปราบ
หมอปราบไปแล้วไง
ใช่
ราบคาบไปแล้วไงมันถึงมานี่ไง
ทราบหรือยังหลวงตา
ราบคาบแล้วราบไปยัง ราบเรียบร้อย
ได้เดี๋ยววางมือก่อนนะ
เออวางมือได้แล้ว
เดี๋ยวไปปราบตัวอื่นก่อน
เขารู้
ตัวไหนที่มันดื้อพยศหรือเป็นคนไม่ดีอ่ะ
เขารู้ตัวแล้วนะเวลานี้สำนึกผิดแล้วมาเลย
อ่าถ้าสำนึกผิดก็ให้อภัยได้ซูเปอร์แมนเป็นคนดี
ให้อภัยซูเปอร์แมนต้องให้อภัย
ให้อภัยซูเปอร์แมนเป็นคนดีปราบมารร้ายปีศาจ
อ่า อ่า อ่าถอนกำลังออกก่อน
ถอนกำลังเหรอหลวงตา
ถอนเลยเด็กเขามาแล้วไง
มาเมื่อไหร่หรือว่าไม่ได้มาวัน
ก็มาเจรจาแล้วไง ถอนกำลังก็จะไปเตรียมตัวสิบห้ามิถุนาใช่ไหม จัดเต็ม ตามนี้
จัดเต็ม
เต็มไม่เต็ม
เต็มค่ะ
จัดเต็มไม่คุยเลยตั้งใจปฏิบัติอย่างเดียวเลย เข้าใจป่ะซูเปอร์แมน
ครับ
ตามนี้บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
ไม่ได้
ซุปเปอร์แมนลาก่อ
เออไปได้เลย
นหลวงตานะหลวงตาลาไปก่อนนะคะ
ใช่ได้ใช่ โชคดีโชคดีโชคดี